โอเคครับ ก็จากคลิปตอนที่แล้วเนี่ยนะครับ พอดีมันมีมีไลน์โทรเข้ามา ผมก็เลยต้องวางสายไปก่อนนะครับ ต้องขออภัยด้วย ก็ในคลิปนี้เนี่ย <coughs> เดี๋ยวมาต่อกันนิดนึงนะครับ โทษทีครับ ก็ เรากำลังพูดถึงหน้า edit นะครับ หน้านี้ หน้า edit เนี่ย ผมจะมีการกระทำที่มันมีความพิเศษขึ้นมานิดนึงนะครับ ความพิเศษนั้นคืออะไรนะครับ ก็ อย่างแรกเรานึกภาพก่อนว่าในหน้า edit เนี่ย มันจะต้องเป็น way ที่เราสามารถกดเข้าไปตรงนี้ถูกปะ แล้วก็ให้มันทำการสแกนตัวสินค้าได้ จริงไหมครับ ซึ่งในเคสนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการยิง initial เข้ามา โดยทางเทคนิคเราจะทำการ pass ตัวเป็น string query ไอ ดี ขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดคนที่ดูคลิปผมแรกๆเนี่ย เราสามารถทำการดักนะครับ ตัว string query ที่ฝั่งของ server side ได้นะครับ โดยการเขาเรียกว่าดักจากตัว prop แล้วก็ทำการดัก key ที่ชื่อว่า search param อันนี้เราก็ทำการระบุไปว่าในตัว key ที่ชื่อ search param นะครับ ก็จะมี string query ชื่อว่า ไอ ดี นะครับ ก็คือ ตัวนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเราก็ทำการรับเจ้าตัว <coughs> prop search param เข้ามา จากนั้นนะครับเราก็ทำการเช็คว่ามีการ pass ไอ ดี ไหมนะครับ ถ้ามีนะครับเราก็จะทำการเอา ไอ ดี เนี่ยมาทำการดึงข้อมูล ซึ่งอันเนี้ยก็จะทำการ ยิงนะครับ หรือดึงข้อมูลเนี่ยนะครับ ผ่านเจ้าตัว เขาเรียกว่า ผ่านเจ้าตัว server service เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะยิงไปที่ back end โดยตรง แต่จะสังเกตเห็นบางอย่างว่าในกรณีเนี่ยผมไม่ได้กระทำกับผมจะไม่กระทำผ่าน Redux ในกรณีนี้ สาเหตุก็เพราะว่า ในกรณีของ Redux เนี่ยมันเป็นการรันงานของฝั่ง client side นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรากระทำตรงเนี้ยในการผ่าน dispatch นะครับของเจ้าตัว Redux จะส่งผลทำให้ โค้ดตรงบริเวณเนี่ยนะครับจะต้องมีการเขาเรียกว่า use client นะครับ เมื่อ use client ปุ๊บ มันจะมีโจทย์อยู่ข้อหนึ่งคือว่าถ้าเกิดเราต้องการให้มัน render ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ถูกต้องไหมนะครับแน่นอนเราก็จะคาดหวังกับการที่เราจะต้อง fetch เขาเรียก prefetch ตอนจังหวะนี้เลย ซึ่งซึ่งจะสังเกตเห็นว่าการ prefetch ตรงนี้จะแตกต่างจากการ prefetch ในตรง stock นะครับ ตรงบริเวณนี้นะฮะ ตรงเพจว่าถ้าเกิดเป็นกรณี fetch แบบตรง stock เนี่ย เราจะทำการ fetch ภายใต้ use effect ถูกต้องไหมครับ ซึ่งถ้าเราทำเงี้ยหมายความว่ามันไม่ render ฝั่งเซิร์ฟเวอร์แน่ เพราะว่าไอ้โค้ดตรงเนี้ยจะถูกเรียกก็ต่อเมื่อ component เนี่ยมันถูกเมาส์หรือถูก render บนฝั่งของ client แล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราคาดหวังให้มัน pre-render ที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ก่อนเพื่อจะให้ฝั่ง client ทำงานได้เบาลง แล้วก็คาดหวังกับเรื่องของ เอส อี โอ ว่าให้ มันโชว์ เอช ที เอ็ม แอล ตั้งแต่ตอน response กลับมาเนี่ย มันจะใช้แบบนี้ไม่ได้ ดังนั้นในกรณีของหน้า page edit เนี่ย ผมจึงต้องทำการไม่ใช้นะครับเจ้าตัว Redux เข้ามาโอเคไหมฮะ ซึ่งจริงจะใช้หรือไม่ใช้มันขึ้นอยู่กับโจทย์ของเราว่าหน้าไหนเราต้องการให้มันรันฝั่ง server side หน้าไหนเราต้องการรันฝั่ง client side หรือจะยำกันก็ได้นะครับ ซึ่งในกรณีนี้พอทำตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ได้ อันนี้ประเด็นคือ ถ้าเราอันนี้จำไว้ก่อนนิดนึงนะมันถ้าเราทำการเขาเรียกว่าใส่ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นคำว่า use client เมื่อไหร่นะครับมันจะมีประเด็นขึ้นมา จากที่เมื่อก่อนไม่มีประเด็น แต่ในบริบทเนี่ยจะมีประเด็น จะเห็นว่ามันจะ warning แดงๆขึ้นมาณปัจจุบันเนี่ยนะครับตัว Next.js เนี่ยจะยังไม่อนุญาตให้สามารถเขาเรียกว่า run function synchronous ภายใต้เขาเรียกว่าเงื่อนไขที่มีการใช้ use client ได้พูดง่ายๆคือถ้าเกิดตัว component เราเนี่ยเป็น client component เนี่ยนะครับนะครับหรือมีการใช้ use client เนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้ามีการทำเป็น async function บางคนก็ลบทิ้งสิ ลบไม่ได้เพราะอะไร เพราะเราเล่นมีการ await ตรงนี้เพราะเราเล่น fetch เราคาดหวังว่าเราจะทำการ fetch นะครับที่ฝั่ง server side นั้นเนี่ยตรงนี้เราต้องมี async ดังนั้นเนี่ยตรงนี้จึงห้ามใช้ use client side นะครับโอเคป่ะพอเราไม่ใช้ปุ๊บเราก็จะเกิดคำถามว่าโอเค ก็ไม่มีปัญหานี่ก็ง่ายๆมันไม่ง่ายอย่างนั้นครับ เพราะว่าอย่างในหน้าเนี่ยคุณเห็นว่าผมอ่ะมีการโยกฟอร์มนะครับที่นะครับโดยปกติเนี่ยผมก็จะเล่นซัด ยู ไอ หรือสร้างฟอร์มภายในตรงนี้เลยถูกต้องป่ะอ่านะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะอะไร เพราะถ้าเกิดผมเอาฟอร์มมาใส่นะครับ สังเกตเห็นนะ มันจะมีการใช้ hook อ่าอย่างเช่น hook dispatch hook ของตัว use router มันหมายความว่าไงครับ ถ้าผมย้าย hook ตัวเนี้ยมาใส่ตรงนี้นะนะครับค่อยๆดูนะมาใส่อย่างนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อเราใส่ปุ๊บเนี่ย มันจะตรวจสอบได้ว่า อ๋อ you มีการใช้ hook ถ้าเกิดเรามีการ run ขึ้นมานะครับ อ่า ผมก็จะลอง refresh ดูนะครับ อ่า มันจะขึ้น error ว่าคุณเนี่ยมีการใช้พวก hook พวกนี้อยู่นะครับ เมื่อมีการใช้ hook เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย อันนี้อาจจะต้อง import หรือเปล่า ผมขอดูด้านดูนะ อาจจะไม่ต้อง import อ่า เอาว่ามีการใช้ hook เมื่อไหร่ ตรงนี้คุณต้องมีการใช้ use client เสมอ get ปะ มันก็จะเป็นงูกินหางว่า เฮ้ย พอเราใช้ hook ก็ต้อง use client ดังนั้นวิธีการที่เราจะไม่ต้องใช้ use พยายามหลีกเลี่ยงการ use การใช้ use client เพราะเราต้องการ render ฝั่ง server แบบสมบูรณ์ เราก็ต้องทำการย้ายโค้ดที่มันมีการรันงานฝั่งของ client side ไปเป็นลักษณะของ child component อีกทีหนึ่งง่ายๆผมก็เลยสร้างเป็น child component ขึ้นมาที่ตรงนี้ ชื่อว่า stock edit form ซึ่งภายใต้ตรงนี้เราสามารถใช้ use client ได้ละ get idea ไหม นะครับ แล้วตรงนี้เราก็สามารถใช้ hook ใช้อะไรได้ปกตินะครับ คราวนี้ flow ที่เกิดขึ้นคือยังไงนะครับ ก็มาดูกัน เราก็จะได้การ query ที่เอา ไอ ดี มา query อันนี้ก็จะได้สินค้า อันนี้ผมก็จะมี debug อันนี้ก็จะเป็นการ debug ให้ดูว่าโค้ดทั้งเนี้ยมันจะรันฝั่งของ server side การที่เราจะ debug ว่าส่วนไหนรันฝั่ง server เราต้องดูจากคอนโซลอันนี้จะเห็นว่ามันรันที่ฝั่งของ server side แต่ถ้าเกิด client side เราต้องคลิกแล้วก็ inspect แล้วก็ debug ที่ตรงคอนโซลตรงบริเวณนี้แทน โอเคไหมครับอ่าดังนั้นเนี่ยจากโจทย์อย่างนี้เนี่ยเราก็จะทำการ fetch ข้อมูลให้เรียบร้อยเลย แล้วเราก็ป้อนข้อมูลเนี่ยเข้าไปในฐานะของ prop ให้กับไอตัวฟอร์มที่ชื่อว่า stock edit form ซึ่งไอตัว edit form ก็ทำอีกหน้าหนึ่งแล้วก็ทำการสร้างเป็น prop แบบนี้แหละนะครับ แล้วก็รับ prop ที่มันโยนเข้ามานะครับ ซึ่งไอ้ prop ตรงนี้เนี่ย <coughs> ถ้าเป็นกรณีหน้า create เราไม่ใช้อะไรมัน แต่หน้าเนี่ยนะครับกรณีที่เป็น edit เราต้องทำการ initial ค่าเริ่มต้นให้กับมันใช่ไหมคือไอ้ค่าเนี่ย เราก็เลยเอาไอ้ค่าเนี่ยเนี่ยฉีดเข้าไปที่ตรง initial initial อยู่ไหนเอ่ยถ้าดีฉีดเข้าไปในตัวที่ชื่อว่า default value ถ้าเราจำได้กรณี create นะ default value เราเนี่ยจะใช้ค่า hard code เข้าไปนะครับดูนะเนี่ยจะใช้ initial แบบนี้ถูกต้องปะแต่พอ edit เรา hard code นี้ไม่ได้ เราต้องใช้ค่าที่เราทำการเลือกจากตัวสินค้าในหน้าหลักถูกต้องไหมครับ เราก็เลยต้องเอา product ที่ pass ผ่าน prop เนี่ยเข้ามาในเข้าใจโจทย์ยัง ตอนนี้ก็เลยทำให้เปิดขึ้นมาเนี่ยเห็นข้อมูลตรงนี้ถูกต้องนะครับโอเคไหมเอาล่ะที่เหลือเนี่ยก็จะคล้ายเดิมนะครับ จะคล้ายหน้าเหมือนหน้าเขาเรียกว่า create เลยนะครับ จะมีความแตกต่างก็เรื่องของ preview นิดนึงนะครับผมจะเล่าให้ฟัง อย่างในหน้า create เนี่ย preview เนี่ยจะไม่มี condition ของการ if แบบนี้นะถ้าเรามาเทียบกันนะครับ ในกรณีหน้า add สินค้าเนี่ยนะครับ แล้วก็ show preview นะนะครับ ก็จะเห็นว่าเราเพียงแค่เช็คว่าตัว watch preview นะครับ ซึ่งก็คือทำการ watch ตัว form value ที่ชื่อว่า file object ซึ่งใช้ในการดักจับรูปภาพที่เกิดจากการ browse ถูกต้องไหมถ้าเช็คเช็คว่ามันมีค่าก็ให้โชว์เลย แต่ในกรณีต้องอย่าลืมว่าในกรณีหน้า edit เนี่ยมันมี สอง กรณีคือกรณีที่เกิดจากการที่เราเลือกสินค้าครั้งแรกนะครับเนี่ยเรากดเลือกเข้ามานะครับกดเลือกเข้ามาไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นรูปภาพ preview นะครับ แต่มันจะเป็นรูปภาพที่เกิดจากตัว product prop ที่โยนเข้ามาครับตรงนี้อ่าแล้วก็ทำการ dot image นะครับ dot image ตรงไหนเอ่ยหาก่อนนะครับ ตรงนี้ ก็คือง่ายๆมันเกิดจากไม่ได้เกิดจากการ browse user ไม่ได้ browse นะครับ แต่ว่ามันเกิดจากภาพที่เราเลือกจากสินค้า ซึ่งดังนั้นเนี่ยเราต้องเช็คก่อนว่ามันมีการ browse ไหม ซึ่งแน่นอนครั้งแรกจะไม่มีการ browse มันก็จะตกเข้าเคสที่เป็น else if แล้วก็เช็คว่ามีรูปภาพส่งเข้ามาไหม ถ้ามีก็ให้ใช้รูปภาพนะที่มาจากตัว product ที่มันโยนเข้ามาใน prop แทนนั่นเอง ทันไหมครับ อันนี้ผมก็จะมีฟังก์ชันที่ใช้เป็น util ก็คือเหมือนกับมาต่อกับ base ยู อาร์ แอล ให้แค่นั้นเองนะครับ เป็น part ของรูปภาพ แต่ถ้าเกิดเขามีการ browse รูปภาพนะครับ ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงรูปภาพ ผมเปลี่ยน อันนี้มันก็จะตกมาเข้าเคสของการเข้าเคสนี้แทน ก็ก็คือเคสอันเดิมก็คือใช้รูปภาพที่เกิดจาก watch preview image นั่นเอง อันนี้คือส่วนที่มันแตกต่างนะครับ จุดหนึ่งนะครับ ถ้าเราทำการลองเทียบโค้ดกันเนี่ยในส่วนของ edit นะครับ พอดีตรงนี้ไม่มีนะอาจจะดูอย่างนี้อาจจะลำบากกลับมาที่นี่ดีกว่านะครับ ก็จะมีจุดนี้ที่แตกต่างจากกรณี add นะครับ โอเคไหมนะครับ ที่ที่อาจจะแตกต่างกับอีกจุดหนึ่ง อันนี้คือรู้สึกก็จะมีเคสที่เป็นอันนี้มีแบบนึงนะครับ รู้สึกว่ามันจะเบิ้ลนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เหมือนผมไม่ควรจะมีอันนี้นะ เหมือนผมจะเขียน logic เบิ้ลนิดหนึ่งนะครับ มีตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ นั้นผมจะต้องลบตรงนี้ทิ้งนะผมขออนุญาตลบทิ้งนะครับไม่ควรจะมีข้างบน แล้วก็ขออนุญาตที่จะ cross check เลยแล้วกันว่าแล้วมันถูกต้องไหมนะครับ ชึบอ่าเป็น preview นะครับ แล้วก็ปุ๊บอ่าก็ยังคงได้เหมือนเดิมนะ เอาละถัดมานะครับ ก็เป็นจุดของการ submit submit ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ แต่เพียงแค่ว่าผมจะต้องทำการยิงไปที่ edit product slice อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งก็อันนี้เนี่ยจะมี logic ในการเช็คว่าไฟล์รูปภาพมีการแก้ไขไหมนะครับด้วยนะครับ เพื่อจะดูว่าส่งรูปเข้าไปหรือเปล่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนจากกรณี add product เป็น edit product นั่นเอง ซึ่งกรณี edit product จะมีนิดนึงก็คือเรื่องของ ไอ ดี นะครับ เราจะต้องทำการส่งสินค้า ไอ ดี เข้าไปด้วย เพื่อเป็น reference ให้กับ backend นั่นเอง โอเคไหมครับ เอาละคราวนี้ในกรณีนี้นะครับ ก็น่าจะครบ flow แล้วนะส่งประมาณนี้ คราวนี้จุดหนึ่งที่เราจะรู้ว่าเอ้ยมัน run server side จริงไหม ก็ลองดูนะ ผมจะ inspect นะครับ แล้วก็ทำการมาที่ตรง network นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้แล้วก็ทำการ refresh แน่นอนมันก็จะทำการ refresh หน้า edit ถูกต้องไหมครับ เอาละ ค <coughs> ราวนี้เราก็มาที่ response นะครับ แล้วเราก็คงจะ search หาไอ้คำพูดเนี่ยแหละว่า search เจอไหมก็เห็นว่า search เจอ ซึ่งก็จะเป็นตัวการันตีว่าโค้ดไอ้ตรงนี้เนี่ยมัน render จากฝั่งเซิร์ฟเวอร์มาเลย ทันปะนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเรามีการกด create กดปุ่ม browse อะไรพวกเนี้ยพวกนี้จะเป็นการรันโค้ดฝั่งของ client แต่ตัวข้อมูลที่เป็น initial เนี่ยมันจะมาจากเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ก็อันนี้ก็ทำให้ฝั่ง client รันรันได้เร็วขึ้น แต่ที่เห็นรันช้าเพราะเรารันโหมด dev อยู่ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ เอส อี โอ หมายความว่าถ้าเกิดมันมีเว็บในการตรวจจับสุ่มไอ้ตัวนี้มาเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าอ๋อนะเว็บคุณมี ทำเกี่ยวกับเรื่องนู้นเรื่องนี้ แต่จริงๆมันไอ้ตัวอย่างมันเป็นระบบ portal มันอาจจะไม่ค่อยได้เห็นภาพมากนักนะครับที่ เป็นภาพของเจ้าตัว ความจำเป็นที่ต้องทำเรื่อง เอส อี โอ นะครับ แต่ว่าเราก็นึกภาพว่าถ้าเกิดไอ้นี่มันคือพวกเว็บ e-commerce อย่างที่ผมเคยโชว์ผมให้ดูเนี่ยเป็น e-commerce เนี่ยนะครับพวกนี้เนี่ย เขาก็ต้องการจะแบบเหมือนกับให้มัน render นะครับที่ฝั่ง server side ให้หมดเลยนะ ถ้าเกิดผมคลิกขวาดูนี่ก็เขียนใน next เหมือนกันนะครับ โอเค ผมก็จะให้ดูนะ แล้วก็ผมจะ refresh ให้ดู นะครับเนี่ยถ้าคุณ search หาคำว่าถ้วยนะครับ นะ ก็ผมจะ search หาคำว่าถ้วย นะ ก็ มีไหมเอ่ย ถ้วย ผมไม่แน่ใจว่ามันอาจจะไม่ได้แป๊บนะครับมันอาจจะไม่ได้ ทั้งหมดนะฮะอันนี้แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ render ฝั่งอันนี้จะเห็นว่ามาละ ข้อมูลตรงนี้มา แต่ว่าตรงส่วนนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าทำไมไม่เจอ นะ อ่าตรงนี้อาจจะยังไม่ได้ทำการพ่นออกมานะครับอ่าก็พูดง่ายในการทำจริงๆเราก็ควรจะให้มันตรงนี้พ่นมาด้วยนะครับอ่าแต่ว่าจะมีส่วนอื่นอย่างเช่นหมวดหมู่นะครับผมจะลอง search คำว่าสยามฟู้ดดูนะครับว่ามาไหม อืมโอเคไม่เป็นไรนะฮะตรงนี้น่าจะอาจจะไม่มีการ run ทำ เอส อี โอ นะจะเป็นส่วนนี้แทนก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้ผมแค่ให้ดูเฉยๆว่ามันทำงานอย่างเงี้ยกันนะพูดง่ายๆคือตรงส่วนนี้จะ render ฝั่ง client side ให้ดูนะครับแต่ว่าส่วนบนก็จะ render ฝั่ง server side นะครับเอาล่ะนะครับคราวนี้ผมก็จะทำการเขาเรียกว่าทดสอบการ edit ว่าแก้ไขได้ไหม create ผมทดสอบดูแล้วอันนี้ผมจะลอง edit ดูแล้วกัน ผมจะลองอันนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่เป็นวงเล็บนะครับ edit แล้วก็แก้ไขนิดนึงนะครับ แล้วก็แก้รูปด้วยนะครับ แล้วก็กด create ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็น edit แล้ว ตรงนี้เปลี่ยน ตรงนี้เปลี่ยนนะครับ รูป ผมลืมดูไปว่าเปลี่ยนไหม อาจจะต้อง refresh นิดนึงบางทีมันติด caching นะครับ รูปเหมือนจะยังไม่เปลี่ยนไหมนะครับผมขออนุญาตแก้รูปอีกทีสิ นะครับ กด create รูปเหมือนจะยังไม่เปลี่ยนนะครับ อันนี้เอาเปลี่ยนละ บางทีมันติด caching นะเดี๋ยวอันนี้รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปเก็บตกในคลิปหน้านะครับ แต่ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็อธิบายครบหมดละ เดี๋ยวผมจะ commit code เข้าไปนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะเขาเรียกว่าครบ part ของซีรีส์นี้ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บตกว่าเฮ้ยทำไมมัน edit มีปัญหาเล็กๆน้อยๆโอเคนะครับ สวัสดีครับ